สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณที่กดติดตามและกดรับชมนะครับ กดติดตามไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดรถสวยๆเวลามาลงใหม่ๆนะครับ ช่วงนี้มีรถราคาไม่แรงมีเยอะมากเลยครับ เดี๋ยวผมจะคัดมาไว้ให้พี่น้องได้เลือกชมกันนะครับ ในส่วนของคันนี้นะครับเป็น Isuzu Thairung รถปี สองพันสอง นะครับ เกียร์ออโต้ สามพัน เทอร์โบนะครับ ลองชมดูก่อนนะครับ จะสวยถูกใจหรือเปล่า เปิดไว้ที่ราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับ เจรจาต่อรองกันดูได้เลยนะครับ รถอยู่แถวเกษตรนวมินทร์นะครับ นี่นะครับ สภาพแบบนี้ท่านสนใจหรือไม่ เอาไปใช้งานได้หรือเปล่า ลองพิจารณาดูได้เลยนะครับ สภาพสวยๆเนียนๆ ไปทดลองขับท่านก็จะรู้แล้วครับว่ารถยังใช้งานได้อยู่ไหม นี่นะครับ สวยๆเลย เอามาเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับพี่น้องนะครับ สีดีนะครับ ช่วงล่างดีเขาแจ้งมาอย่างนั้นครับ ใครชอบหาอยู่เอาไปใช้งานนะครับ ก็เน้นให้โทรไปสอบถามในรายละเอียดที่อยากต้องการเพิ่มเติมนะครับ ผมทำหน้าที่ชี้เป้า พี่น้องก็ตัดสินใจแล้วก็ถ้าสนใจจริงๆให้รีบโทรเจรจานะครับ สภาพแบบนี้ถือว่าสวยงามครับ ดูแลไว้ดี โอเคนะครับ ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับรุ่นนี้เป็นรถครอบครัวรถอเนกประสงค์ ไปได้หลายคนเดินทางได้สบายๆนะครับสำหรับครอบครัวขนาดเล็กขนาดกลางนะฮะ เชิญชมนะครับ ว่าชอบหรือเปล่าสไตล์แบบนี้นะครับ ขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตามและกดรับชมนะครับ ก็ลองติดตามไว้ได้เลยนะครับ รถสวยๆมีลงมาเยอะมากในช่วงนี้นะครับ ก็ช่วงเศรษฐกิจแบบนี้นะครับ มีคนปล่อยออกมาเยอะ เราถ้ามีเงินทุนก็หารถไว้ใช้งานก็เข้าทางอยู่ครับ ก็ให้เลือกมากมายหลายอย่างเลยครับ แล้วแต่ความชอบตามความเหมาะสมของแต่ละครอบครัวนะครับ ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ถ้าใครชอบก็โทรไปเจรจาสอบถามพูดคุยไปทดลองขับนะครับ